คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กับจิพาพี่พาน้องไปเบิงแนวทางเลขของแม่ลพบุรีเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ แม่เพิ่นกับให้แนวทางแบบบ่หลายเนาะน้ำเชียร์
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
โดยเฉพาะเลขอันตั้งหลักแม่เลขบนมันบ่ค่อยหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่างวดว่าหันนี่หลุดหมดเลยค่ะ
ครับ ครับ
พี่น้องเพิ่นบอกว่าถ้าสูตรคำนวณเขาเจ้าเดินดีไปแล้วบัดนี้ มันสิไปหลุดแล้วบัดมันสิมากลับมาเดินดีอีก
ครับ
ค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยก็จำจากพลอย FC เพิ่นเว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผมจะประมาณนี้เนาะครับเนาะแสดงว่างวดนี้ก็น่าจับตาเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแนวทางของแม่ FC ลพบุรีนี่ครับผม
ค่ะ
ครับ
เลขเพิ่นก็เล่นง่ายอยู่ดอก
เล่นง่ายครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยก็ให้หน่อยหางพร้อมพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็สิมั่นใจว่าถูกก็ถูกเนาะผิดก็ผิดไปเลยครับผมประมาณนี้เด้อครับ
แม่น ค่ะ ค่ะ อันก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ลพบุรีทางเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นถิ่มบ่ป๋าจักเที่ยเนาะ
ครับผม
ค่ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก็พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขมีเข้ามีหลุด
ครับ
ไปตามหลายหม่องหลายบ่อนก็เพราะว่าอยากให้พี่น้อง เรียกเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าตามหม่องเดียวก็หั่งขาเพิ่นพาปีนเผาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับเนี่ยเสียโอกาสไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เรียกเอาค่ะท่านผู้ชม ดวงทั้งนั้นค่ะ
แต่ว่าอย่าถิ่มเลขเด่นเด้อครับผมบ่ว่าจะตามสำนักใดพี่น้อง FC อย่าถิ่มอย่าป๋าเลขเด่นพยายามหาจับมาใส่กันก็ได้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับครับพี่น้องครับ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขของแม่ FC ลพบุรีแอดมินกอมาเช่ก็อยากจะ กราบเรียนเชิญปู่เด้อครับผมแล้วก็เซียนที่ให้แนวทางแม่นๆเลขคำนวณเลขฝัน
เลขภูมิเจ้าที่นำเนาะ
ครับ ครับเลขภูมิเจ้าที่นำ
ค่ะ
ครับก็เรียนเชิญมาเป็นสะพานบุญได้เด้อครับผมกับเก่ามาเชียร์ครับผมที่เบอร์ 062 196 7518 ครับผมครับยินดีเด้อครับผมเอาครับพี่น้องกะไปรับชมรับฟังแนวทางเลขแม่ลพบุรีกันเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
แม่ครับ
สวัสดีจ้า
ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ลพบุรีครับผม
จ้า
แม่หวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ อยู่ดีมีแห้งบ่แม่
โอ้โหแย่เลย
อ้าว
ปวดขา
เป็นหยังก่อนแม่
ปวดขาจะเดินไม่ได้
โอ้ย
ปวดขาเพราะว่าผลข้างเคียงหรือว่าแม่ ปวดแต่เดิมอยู่แล้ว
เป็นก่อนแล้วล่ะ
อ๋อครับผม
เป็นก่อน
มากเลย
ปวดขา
เป็นเกือบ2 เดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปวดร้าวลงขาปวดเอวร้าวลงขา
โอ้
นวดกันทุกวันเลย
กระดูกทับเส้นหรือเปล่าครับผม
จ้ะ
ครับแม่
กินยาก็ไม่หาย
ค่ะ หายไวๆเด้อแม่
ครับหายไวเด้อครับผม
จ้า
ค่ะ
จ้า
ครับแม่
จ้างวดนี้ก็ว่าเจ๋งนะ
งวดนี้
ครับผม
<laughs> งวดนี้ต่อแม่
งวดนี้ต่อเด้อครับผม
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
สำหรับแนวทาง
เลขตั้งหลักจ้ะ
ครับผม
เลขตั้งหลัก
มี 52986จ้ะ
5298 6
จ้ะ
86
5298 6
จ้ะวิ่งบน8กับ5จ้ะ
วิ่งวน
8 กับ 5
8กับ 5
จ้ะ สามตัว สามตัวบนจ้ะ
3ตัวบน
586
586
582
582
985จ้ะ
985
จ้ะสองตัวมี85
ครับผม85
สองตัวบนนะคะ
ครับผม
จ้ะ85 86
85 86
82
82
89
89ครับผม
จ้ะ เลขล่างวิ่ง 2กับ5จ้ะ
เป็นเลข ครับ ล่าง2กับ5
จ้ะจับคู่24
24ครับผม
จ้า26
26
53
53
59
59
56
56
จ้าแค่นี้นะจ้ะ
ครับแม่
คิดว่าเข้าอยู่นะงวดนี้
ครับผม
คงไม่พลาด
ครับผมแม่ งวดเมื่อกี้หลุดนะแม่เนาะ
หลุดหมดเลย
ครับผม
จ้ะ
ปกติงวดก่อนหน้านั้นก็เข้าคู่ทางเลยเนาะครับแม่
เหมือนเข้าคู่ทาง
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งแม่เพิ่นบ่หลุดดิ
ครับ
แต่งวดเมื่อกี้หลุดหมดเลยบ่
หลุดหมดเลย
อย่างนี้ได้ไหม
ไม่รู้ยังไงหลุดหมดเลย
มีเข้ามีหลุดแม่
ครับ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับแม่ โอ้แม่สูตรแม่ก็คือเลข 5ตัวนี้ก็คือจับวนกันอยู่ในนี้นะแม่เนาะ
จะจับบนอย่างเดียว
ครับผม สามหางนี้ ให้น้ำหนักตัวไหนพิเศษไหมครับแม่
ให้56586จ้ะ
586โอ้ทะเบียนรถเลย <laughs> ครับผมตามอยู่ครับแม่
จ้ะ
586 2 ตัว
ถ้า สองตัวก็เน้น85กับ86อ่ะจ้ะ
ครับผม85 86ก็มาที่เลขล่างครับผม
เลขล่าง59 59กับ56จ้า
59กับ56
จ้ะ
ส่วนเลขบนที่ว่าวิ่งนี่แม่ให้น้ำหนักตัวไหนครับผม
วิ่งน้ำหนัก8จ้ะ
8
8ครับผม
คิดว่ามาคู่นะ
ครับเผลอๆมาเป็นคู่ทางเหมือนงวดนั้นนะแม่เนาะ
คิดว่าคู่ค่ะ
ครับผม เลขล่างอะครับผม
เลขล่างไปที่5จ้ะจ้ะ
แม่ให้ วิ่งเน้น5ครับผม
5จ้ะ
อืม
ครับ
จดผิด
59 56เน้น
5 59กับ56ครับผม
จ้ะ
ครับ
อืม
แนวทางแม่ลพบุรีครับผม
จ้ะ
เอาลองเบิง
ลองดูอีกสักงวด
ครับ
มันจะเข้าดีไหม
<laughs> ครับผม
ทุกงวดล่ะแม่
เป็นสูตรที่ใช้ปกติใช่ไหมครับแม่
จ้าสูตรที่ใช้ปกติ
ครับ มันต้อง
ก็อยากให้เข้าดีทุกงวดอ่ะจ้ะ
ครับแม่
เนาะแม่เนาะ
ครับ ยังไงก็
เพราะเราก็เล่นอยู่ไง
จ้า
ครับ ไม่หลายหางด้วยนะครับแม่เนาะ
แม่นอยู่
จ้ะ
ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างพร้อม
ครับ แม่ว่าเผลอๆมาด้วยกันเด้อครับผม8กับ5งวดนี้
เราจะแยกเล่นบนต่างหากล่างต่างหากจะไม่เอาไปรวมกัน
ครับ
อืมค่ะ
ไม่เน้นบนเล่นล่างอ่ะตัวเดียวกันไง
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
เล่นง่ายแบบนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ผิดก็ผิดถูกก็ผิดอ้นถูกก็ถูก
<laughs>
ถูกก็ถูกไปเลยผิดก็คือผิดไปเลย
ครับผม
<laughs>
เอาแม่ ลูกก็จะรบกวนแม่สำนีเด้อครับผม
จ้า
ครับ
อยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณแม่
ค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ
ครับ
จ้า
ค่ะแม่น้ำเชียร์ขอบคุณหลายๆกับเก่ามาเชียร์ได้อแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผม เลขแม่ FC ลพบุรีงวดนี้เพิ่นก็ให้มาเน้นๆเด้อครับผมสำหรับเลขเด่นบนก็คือ มี5มี2มี9มี8แล้วก็6ครับผม วิ่งบนแม่จับตาดูดีๆเด้อครับผม8กับ5อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้ครับผมแม่จับให้มี586ครับแล้วก็852 985ครับ3หาง แม่เน้นที่586ครับ สำหรับเลขบนกับ2ตัวก็มี85 86 82แล้วก็89เด้อครับผม เลขล่างแม่ให้วิ่ง2กับ5เน้น5เด้อครับผมจับคู่ก็มี2 4 2 6 5 3 5 9 5 6เน้น2หางเด้อครับผมหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็คือ59กับ56ครับ เลขแม่ก็จะแยกบนแยกล่างชัดเจนเด้อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง คาถาเงินบ่ขาดมือเด้อครับผม เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของเก่ามาเชียร์ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมวันที่1เมษายน65สุขูสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ